กลับเข้าสู่รายการล้ำหน้าโชว์ครับ ต้องขออภัยวง Office Man นะฮะเมื่อสักครู่นี้จริงๆ จะต้องมีสนับสนุนผู้สนับสนุนรายการหนึ่งอัน คือนิตยสารวัดโฟน แต่เหมือนทีมงานไม่ได้ใส่มานะฮะขออภัยด้วยตกใจระวงตกใจเข้าเร็วผิดปกตินะฮะเหตุการณ์รายการสดเป็นอย่างนี้แหละครับ
เอ้า
<laughs> นะฮะอ่ะแนะนำตัวนิดนึงครับ คุณมะเหมี่ยวครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
จากบริษัทอะไรครับ คุณมะเหมี่ยวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ จากบริษัท Smart and Cool Innovation ค่ะ
Smart and Cool Cool Innovation นะฮะคือทั้งหล่อและเย็นเลยทีเดียวนะฮะ
<laughs>
นะฮะชื่อชื่อบริษัทภาษาไทยชื่อบริษัทหล่อเย็นหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่นะฮะวันนี้นำเสนออุปกรณ์อะไรครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เรียกว่า e-scarf นะคะ แต่ในท้องตลาดที่ใครๆ หลาย ๆ คนได้ยินก็คือแอร์ส่วนตัวฮีเตอร์ส่วนตัวค่ะ
ฮะ อ่าแอร์ส่วนตัวเนี่ยผมเห็นมาตั้งแต่งาน
อ๋อ
Mobile Expo ครั้งที่แล้วแล้วเมื่อเดือนกุมภาเห็นมาทีหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ว่ายังไม่ทันได้ไปดูรายละเอียดว่ามันคืออะไร
อืม
วันนี้ก็เลยสนใจแล้วก็เอามารีวิวให้ดูในรายการนะฮะแต่
ค่ะ
ครับผม
จริงๆชื่อภาษาอังกฤษเขาชื่ออะไรนะฮะ
e-scarf
e-scarf ถ้าแปลจริงๆก็คือผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
แบบอิเล็กทรอนิกส์
ใช่
อืม
ผ้าพันคอไฟฟ้า
ค่ะ
เออ ดูทีแรกเนี่ย นึกว่าเป็นแบบหูฟังรุ่นใหม่ทรงเด้นมากเลย
ฮะ เดี๋ยวโอ้โหนั่นเอาไว้หนีบขมับเลยครับพี่ฟังตรงขมับเลยฮะ
มันเหมือนหูฟังอะฮะจริงๆมันใช้งานยังไงครับ
เอ่อจะสวมตัวเนี้ยนะคะไปที่ลำคอแต่แม่แมวบอกก่อนว่าตัวในตัวเครื่องไม่มีแบตเตอรี่นะคะ
ครับ ครับ
ไม่สามารถเอ่อชาร์จไฟลงไปได้ไม่ต้อง
อ่า
ค่ะ คราวนี้มันมีเหตุผลค่ะว่าทำไมถึงไม่มีแบตเตอรี่ เพราะว่ารุ่นเนี้ยนะคะเป็นรุ่นที่
ค่ะ เพราะอะไรคะ
สาม แล้วพัฒนามาเป็นรุ่นที่
อ่า
สาม แล้วเป็นรุ่นที่ดีที่สุดแล้วในท้องตลาดตอนเนี้ยนะคะ
ห้า
ค่ะ เนื่องเราเอาแบตเตอรี่ออกเนื่องจากลดน้ำหนักลงในข้อแรก
อ๋อ
ข้อที่ สอง คือเรื่องความปลอดภัยค่ะ ตัวเนี้ยค่ะเวลาเวลาเราออก outdoor ใช่ไหมคะการที่ทั้งโหมดร้อนโหมดเย็นเนี่ยค่ะมันอาจจะมีเหงื่อหรือละอองน้ำเกิดขึ้น
ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเรามีแบตเตอรี่
เอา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 โซนพลังงานไปอยู่ด้วยกันกับส่วนปฏิบัติงาน
ใช
อ่า
มันอาจจะบึ้มขึ้นมาได้
่
ก็เลยแยกออกมาเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วแล้วอันส่วนที่ สาม นะคะ คือการเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปในเนี้ยค่ะ
ครับ
จะจ่ายไฟแบบเก็บพลังงานได้แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ แล้ว
ก็เลยให้เราต้องใช้วิธีแบบว่าต่อพ่วงกับ power bank เอา
power bank นั่นเอง
ค่ะ
นะฮะ
นะครับ
แล้วส่วนสุดท้ายว่าเพราะอะไรเราถึงเอาแบตเตอรี่ออก เคยเห็นเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปใช่ไหมคะ
ฮะ
พังมันจะเสียหรือมันจะพังเนื่องจากแบตเสื่อม
อ๋
อืม
ตัวนี้ก็จะแบบลดความเสี่ยงทางด้าน
อ ฮะ
maintenance ลงไปค่ะ
ก็เลยเอาออกซะเลย
อ่า
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็เสียบ
เออ
power bank เอาอยากได้อันเล็กอันใหญ่ยาวนานแค่ไหนก็เพิ่มเอา
ถูกต้องค่ะ
อืม
นะฮะโอ้โอเคฮะเข้าใจฮะ
ทีหลักการทำงานมันทำงานยังไงครับ
อ่าทีนี้ความเป็นแอร์พกพาฟังทีแรกงงแอร์พกพาแอร์นี่มันต้องมีคอนเดนเซอร์มีอะไรแบบคอมเพรสเซอร์อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ ตัวเนี้ยนะคะจะไม่ต้องใส่น้ำยาแอร์หรืออะไรก็ตามทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ใช้งานค่อนข้าง
เสียบไฟใช้งานได้เลย
ถูกต้องค่ะ
หลักการทำงานเขาคืออะไรครับ
ใช้งานสะดวกสบาย หลักการทำงานจริง ๆ มันเป็นแผ่น Peltier ค่ะ
Peltier คืออะไรอาจารย์สุเดชอธิบายเลย
Peltier Peltier เป็นระบบเหนี่ยวนำความร้อนเออเหนี่ยวนำอุณหภูมิโดยที่หลักการทำงานก็คือเขาจะดึงเอาอุณหภูมิของมันจะมีโลหะอยู่เขาจะดึงอุณหภูมิของโลหะข้างหนึ่งไปอยู่อีกข้างหนึ่งดังนั้นข้างที่ถูกดึงไปจะเย็นมาก
ครับ ฮะ อืม
เพราะความร้อนไปอยู่อีกข้างหนึ่งแล้ว
อ๋อ
อ่า Peltier เป็นของเหลว
อ่า เป็นอืม
อยู่ในระบบปิด
ใช่
ซึ่งมันจะส่วนฟากหนึ่งมันจะดึงความร้อนไปอยู่อีกฟากหนึ่ง
อืม
แล้วพออุณหภูมิมันลดลงมันก็จะพาตัวเองมาอยู่อีกข้างหนึ่งแยกสอง
ค่ะ
ใช่
ข้างชัดเจนเพราะฉะนั้นเมื่อตัวนี้ทำงานนะฮะ ฝั่งหนึ่งจะเย็น
อืม
อีกฝั่งหนึ่งจะร้อนแต่มันก็ไม่ได้ร้อนออกมาเพราะเขามีระบบระบายความร้อนอยู่ที่รูตรงนี้
อ่าพูดง่ายๆคือว่าเขาใช้เขาใช้วิธีการดึงอุณหภูมิออกให้มันเย็น
แคบๆเข้ามานะฮะ ฮะ
ส่วนอุณหภูมิที่เป็นความร้อนที่ดึงมาเนี่ยเขาก็ไประบายด้วยช่องทางระบายรูระบายรูระบายอากาศแทน
ครับ อ๋อ
แล้วว่าวิธีแบบอื่นแทน
เราจะเห็นระบบนี้ในระบบระบายความร้อนบนเครื่อง พี ซี
ใช่เมื่อเมื่อนานมาแล้ว
นะฮะ Peltier เมื่อนานมาแล้วนะฮะทุกวันนี้ถูกดัดแปลงมาใช้เป็นแบบนี้
ครับผม
แต่
มันใช้เพื่อประโยชน์อะไรครับเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลดความร้อนหรือว่าเพื่ออะไร
เดี๋ยวอธิบายก่อนค่ะตัวตัว
ดีครับ
Peltier เนี่ยค่ะมันไม่ใช่
ครับ
Peltier แบบปกติทั่ว ๆ ไป
เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งแหละฮะ
นี่ เห็นไหม
ใช่ค่ะเป็นเป็น Peltier ที่มี innovation นะคะ ตัว Product ตัวเนี้ยค่ะ
นี่
ได้รับ Innovation Award ของของประเทศไต้หวัน ตัว Product เป็น Product ของไต้หวันนะคะ
อ่า เสียบเลยสิเสียบเลยสิ
ครับผม
อ่าอ่า
ค่ะ
อ่ะเล่าเล่าไปครับเดี๋ยวผมเสียบให้ครับ
ค่ะ
อืม
แต่แต่การทำเรียกว่าเราได้รับมาตรฐานนะคะ ทั้งในโซนยุโรปทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
อี ยู ยู เอสเอ
อ่า
Japan แล้วก็รวมถึงประเทศไต้หวันด้วยค่ะ
โอ้ โห
อืม
ค่อนข้างมีคุณภาพค่ะ
เอาสวิตช์เลยครับ
ยอดมากค่ะ
โอเค
นี่นี่นี่ยอด
นี่อาจารย์สุเดชก็เสียบเครื่องทำงานแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำงานยังไงนะฮะ
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็พอเสียบ
ครับ
power bank แล้วก็ข้างล่างจะเป็นปุ่ม
ฮะ
power เปิดปิดนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็จะเลือกโหมดได้
ครับ ครับ
มีโหมดสองทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะมีจะมีสองโหมดนะคะ
กี่โหมดอะไรครับ
ถ้าเกิดฝั่งฝั่งด้านขวาจะเป็นโหมดร้อน ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นโหมดเย็นนะคะถ้า
อ๋อทำได้ทั้งร้อนและเย็น
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตัว
ก็คือกลับกลับข้างเบลเทีย
อืม
เรียกเรียกว่าตัวเนี้ยค่ะ
เออ
คือแอร์ส่วนตัวฮีเตอร์ส่วนตัวนั่นเองนะคะ
ครับ
อืม
ถ้าในโหมดเย็นนะคะ จะลดอุณหภูมิร่างกาย ไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าลดอุณหภูมิร่างกาย ตัวแผ่นเนี้ยค่ะ จะลดอุณหภูมิจากอุณหภูมิโดยรอบ สิบเอ็ดองศาค่ะ
ค่ะ
อ๋อเราอยู่ในสภาวะไหนก็ช่างมันจะ
อืม
ใช่
เย็นกว่าตรงนั้นสิบเอ็ดองศา
ถูกต้อง
อ่
อ่า
แล้วถ้าเกิดมันมี
า
turbo mode ค่ะ คือถ้าเกิดกดไฟตรงเนี้ยค่ะ
ฮะ ฮะ
พอไฟติดปุ๊บ
ฮะ
แผ่นเนี้ยจะทำความเย็นลดลง สิบห้า องศา
อย่างรวดเร็ว
อืม
ก็ก็ค่อนข้างรวดเร็วค่ะ
ครับ
ครับ
ส่วนด้านด้านหลังคอเนี่ยนะคะ หลาย ๆ ท่านจะเข้าใจว่า อุ๊ย มันเป็นการปรับเพิ่ม volume ของความเย็นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
มันไม่ใช่นะคะ มันคือการปรับ
ฮะ
sizing นะคะ
อ๋
ก็คือ
อ๋อ
มันในในตัวเดียวกันเนี่ยค่ะ
อขยายขนาดได้
มันจะมีตัวที่มะเหมี่ยวนำเข้ามาเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวไซส์
ฮะ
S ไซส์ M จะเป็น
อืม
อ๋อ
เหมาะกับไซส์ของคนเอเชียค่ะ
ครับครับ
ค่ะคราวนี้เราก็จะปรับได้ว่าจะเอาเล็กเอาใหญ่นะคะ
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นคนเอเชียที่กินจุอย่างผมอะฮะ
อืมก็คือเราหมุน ก็คือเราหมุนแล้วไอ้ตรงนี้มันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนออกเลื่อนเข้าเลื่อนออกไง
มะ
อ่า
เพื่อให้พอดีกับคอเรา
มะเหมี่ยวอ้วนกว่าคุณอีก มะเหมี่ยวยังใช้ไซส์นี้เลย
<laughs> ครับผม
สบาย ผมถามหน่อยครับหลายคนเข้าใจว่ามันเป็นแอร์ก็คือมันให้ความเย็นกับเรา
อืม
ค่ะ
เวลาเราใส่ตัวนี้เนี่ยเราใส่อยู่กลางที่ร้อนๆเราใส่แล้วเราจะรู้สึกเย็นไหมฮะ
รู้สึกเย็นค่ะ แต่ไม่ได้รู้สึกเย็นทางร่างกาย อันนี้เราบอกความเป็นจริง
อ๋อ
เพราะว่ามีคนติดต่อเข้ามาในเพจเราค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วราคาสินค้าก็เรียกว่าเป็นสินค้าระดับพรีเมียมอะนะคะ
นี่ฮะ
คราวนี้เราไม่อยากให้ผู้บริโภคผิดหวังหรือเสียใจใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
เราบอกความจริงค่ะ
อ่า
ตัวเครื่องเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดใส่ในในลำคอใช่ไหมคะ มันลดลง
อืม
สิบเอ็ด องศาก็จริง แต่ความรู้สึกของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
อ่า
อ่า
อืม
อืม
เหมือนสมมุติเปิดแอร์ที่
ใช่
ยี่สิบห้า องศา บางคนร้อน บางคนหนาว ดัง
ฮะ
อ่า
นั้นอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสสินค้าก่อนนะคะ
อ่า
อ๋อแต่มันมี
อ๋อ
ค่ะ
หลักการทางวิทยาศาสตร์อยู่ครับคุณผู้ชมครับถ้าคอเราเย็นคอเราเนี่ยเป็นที่ศูนย์รวมของเส้นประสาทและเส้นเลือด
ฮะ
ค่ะ
เส้นเลือดใหญ่อยู่ตรงคอเรานะฮะตำแหน่งที่เครื่องนี้ทำงานเลยถ้า
อ๋อใช่
ใช่ค่ะ
คอเราเย็นเนี่ยอุณหภูมิในหัวเราก็จะเย็นลง
เราก็จะไม่เป็นคนหัวร้อนค่ะ
อ๋อ
อ่าอาการหัวร้อนก็จะหายไป
เวลาแบบ เฮ้ยทำไมทีมมันเล่นไม่ดีเลยวะเปิดเครื่องเฮ้ย
อ๋อ
ทีมเล่นไม่ดี
เราจะไม่เป็นคนหัวร้อนไง
ทีนี้มันจะรู้สึกแปลกๆหน่อยผมเคยลองใช้แล้วผมรู้สึกว่าการใส่เข้าไปเนี่ยถ้าเราไปอยู่ในที่ร้อนๆเนี่ยแต่คอเราเย็นอยู่เนี่ย
อ่ะ อืม
ค่ะ
มันก็จะช่วยแบบช่วยความรู้สึกนิดนึงนะแต่มันไม่ได้เย็นทั้งตัวหรอก
อ่าเราก็จะ
ถูกต้อง
นะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่ทำงานกลางแจ้ง
ใช่ค่ะ พวกที่มี activity outdoor นะคะอย่างเช่น
ครับ
ตีกอล์ฟ ปั่นจักรยาน
ห้า
ถ่ายภาพนักดนตรีกลางแจ้ง
ครับ ห้า
เป็นต้นค่ะประมาณ
ฮะ
ราคาเท่าไหร่ครับสุดท้ายแล้วครับ
นี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
สนใจสั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
สนใจสั่งซื้อได้ที่พารากอน เอ็มควอเทีย แล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ค่ะ อย่างเช่น Banana Run
ครับ ห้า
Bike Terminal เงี้ยค่ะ
ครับผม
มีเว็บให้ดูข้อมูลไหมครับ
เอ่อไม่มีเว็บไซต์
เว็บไซต์มีไหมฮะเฟซบุ๊กมีไหมฮะ
ตอนนี้เพจเพจนะครับเพจ
เพจชื่อ G ทู ที Thailand ค่ะ
โอเคครับ
อ่าไปดูที่เพจแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณมะเหมี่ยวมากนะครับหมดเวลา
ฮะ
ขอบพระคุณ
ของรายการพอดี
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
นะครับ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะหมดเวลาของรายการพอดีครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ